อ่าหลังจากที่ผมลงมาจากภูเขานะครับเนาะ เผอิญว่ากำลังจะกลับบ้าน ตามภูเขาลงเขามาเจอ พระธุดงค์ครับ ประมาณหกรูป ซึ่งท่านกำลังจะเดินทางไปอำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งผมจะร่วมทำบุญกับพระ ทุกทุกรูปครับแต่ว่าพระอาจารย์ทุกรูปท่านไม่รับปัจจัยสักบาทครับรับเพียงแค่น้ำครับ เราบอกว่าอนุโมทนาสาธุแล้วว่า แต่ที่เขาคิดเมื่อกี้เนาะว่าสิรวมทำบุญกับพระอาจารย์ใช่นะแต่
เมื่อกี้หกบ่
หก
หกลูกพระ
พระกับแปด
อืม
แปด
หกแปดป่ะ
หกแปด
<laughs> แกคิดซื่อๆเด้หกแปดบ่
บ่คิดค่ะซื้ออีหลี
บ่
เฮานี่เฮากำเงินกับกบหน้าไว้ว่าสิใส่บาท
นี่เงินเต็มกระเป๋าอยู่นี่ครับเมื่อกี้
เงินที่จะใส่บาตรเท่าไหร่เมื่อกี้
นี่ครับเงินเต็มกระเป๋าอยู่เต็มมืออยู่นี่
อันนี้ครับ
ผมเมื่อกี้ผมว่าตั้งใจว่าสี สีไปใส่ให้ พระธุดงค์ครับผู้ละผ้ละองค์รับเราเราท่านบอกว่าท่านไม่ขอรับปัจจัยรับเพียงแค่
เพิ่นบ่รับูเงิน
น้ำดื่ม
น้ำน้ำดื่มนี่ครับเงินก็ยังเดือคือเก่าครับนี่ ซึ่งเราบอกว่าเรากำลังจะเดินทางไปอำเภอกันทรลักษ์โดยที่ว่าบ่ขอ
เพิ่นเอาแต่น้ำ
บ่ขอรวมรถบ่ขออย่างไรเราสิย่างไปอย่างเดียวครับ อืม บ่เป็นไกลๆนะครับนี่จากนี้ไปกันทรลักษ์นี่ก็ประมาณเกือบ
โอ้
เจ็ดสิบแปดสิบโลพุ่นเลย
เป็นบุญอีหลีเนาะ
อืม
ได้มีโอกาสได้ถวายน้ำดื่ม
อืมขอเราครับ แต่ว่าพระ
เพิ่นเพิ่นรับแต่น้ำ
พระทั้งหมดหกรูปครับ
หกแปด
พระ
พระกับแปด
พระกับแปด
ก็
หกกับหก
หกแปด
ครับ
พระก็แปดกับเก้าเนาะบ่หกแปดกับหกเก้าเด้อ
อืม
ใช่
ไม่รับเงินด้วย
อืมหกแปดบ่สั่งกับเก้าแปด
พระ พระกะเก้า
อืม
พระพระเก้าหกรูปก็หก
อืม หก
หก
อ่า
แปด
เก้า
ไม่
เก้าแปดเท่านั้นละ
หกแปด
ครับไม่รับตังก็ศูนย์
งาน ลามไปนาแล้วบัดนี้เลย
เอ้าก็เพียนนี่แหละ
ลามไปยังกับสิว
เออเป็น กาศูนย์ใจน้ำแหละพอเฮาถวายเพิ่นบ่รับ เพิ่นรับแต่น้ำ กับน้ำแดง
อืมบรรยากาศ
พระธุดงค์ของแท้เนาะ
อืม
บ่รับปัจจัยหยังเลย
แต่เฮามาหลายเดือนไหนแต่เฮาบ่เคยเจอจักเทื่อเนาะ
แม่
อืม
อันนี้เทื่อแรกเด้นี่ งวดนี้สิถือเลขอีกบ่ ขอถือได้หลายคือคำแก้วแน่เด้อ
ครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลย
เออนั่นสาธุสาธุสาธุ
ครับ
ขอบ่หลายได้ขอจักหาใบนะ
เวลาเราเดินทางไป ขอโชคขอลาภเราก็ทำบุญตลอดเนาะ ก็ขอให้ผลบุญที่เราทำเนาะ อ่าส่งผลให้เฮาเฮามีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เพื่อแผ่ให้กับท่านผู้ชมนำเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวครับเด้อ สรุปว่าเมื่อกี้ที่ ผมเนี่ยลงไปเนาะ สิตั้งใจไปถวาย น้ำและก็ปัจจัยให้พระธุดงค์ ว่าง่ายคือ เลขนั้นเราไม่ได้บอกแต่คือกบนาตีเองเลย
ตีกันเอง
โตเดียวเลย โตเดียวเลยคือหกแปด จำไว้ครับเด้อโตเดียวเลยคือหกแปดแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยคือมันจะมีวงเล็บข้างล่างเนี่ยคือ กลับเอานำ
เก้าแปดนะ
เก้าแปดหรือหกเก้านี่
ใส่ศูนย์นำเด้
นี่
สามตัวศูนย์หกเก้า
เออ บ่เออ
อืม สำหรับตัวของเฮานะ
โอเค แต่ว่ากลุ่มหน้าคือหกแปดด้วยครับเด้อหกแปดกับเก้าแปดหรือหกเก้านี่แหละแต่ตัวเดียวคือหกแปด บนเนี่ยได้อาจจะมากกันได้เพราะว่าถ้าเราบ่เคย
ไม่เคยเจอ
เจอเราซักเถื่อ
เอ๊ะเฮา ก็เฮากำเงินไว้แต่เฮา อ่าเพิ่นบ่รับเนาะปัจจัย
อืม
สำหรับเฮาเนี่ยนี่เลขเลขเลขในในในเงิน
ว้า
ท่านผู้ชมครับ
นี่ก็ได้
เลขเลขในเงินนี่ตูนเบิ่งเลขหยัง เดี๋ยวๆอ่านอ่านท่านผู้ชมเบิ่งก็ได้เอาเอาเลขท้ายเนาะหนึ่งเก้าศูนย์เนาะ
หนึ่ง อืม
อ๋อ
หนึ่งเก้าศูนย์เฮากำ <laughs> กำลังสิใส่บาท
มันถาเบิ่งนะมันก็สิหลายเลขพวกนี้เต็มเต็มกำมือเลยนี่
อืม
เจ็ดหาหนึ่งโอ้
ดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทายเบิ่งเด้อ
หลายโพดแล้วนี่เอาแค่นั้นก็พอครับตัวเดียว
หนึ่งเก้าศูนย์
หกแปดหกเก้า
อืม บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณจะหาโมงกว่าแล้วครับ
โอ้
ครับอยู่นี่คือทั้งภูเขาเลยครับนี่
ดูบรรยากาศ
นี่เขื่อน
เออนี่บรรยากาศครับเขื่อนนี่บ่นี่อุ้ยคนเต็มเลยเอาขับพากันมาเห็นยังนี่
อ่าคือใกล้ใกล้ปีใหม่แล้วเพิ่นก็มาตั้งมาตั้งตลาดอ่าตรงตรงใกล้ๆเขื่อนแม่น้ำนี่
อ๋อ ตลาดนัด เออเออเออ ลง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 เพิ่นมีเลขขายบ่
ไอ้ลอตเตอรี่บ่บ่มีพุ่น
โอ
เห็นบ่มีแพพร้อม
้
นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศครับ
ทหาร
สวยงามมาก
ทหารเต็มเลย
ทหารเกณฑ์บ่นี่
อืมทหารเขาอยู่ค่ายตรงนี้ไง
อืมทหาร
มีแต่พุ่นเด็กหน่อย
นี่ครับเป็นตรงตรงนี้เพิ่นก็มาตั้งเต็นท์ นี่ครับเวลาค่ำๆมากางเต็นท์
อุ้ยบรรยากาศสวยเนาะ
ริมแม่น้ำเอ่อปีใหม่ก็มาได้เด้เขาจะขายของตรงนี้ตลอดเลยเด้
งามแฮงเนาะ
อืม
ครับตรงนี้ก็คือ
อันนี้เคลื่อนยังนี่เคลื่อนเคลื่อนยังนี่
เขื่อนห้วยศาลา
เป็นห้วยศาลา
ครับ ตรงเมื่อกี้อยู่บ้านเขาเรียกบ้านจำปาดวง เลยบ้านนาตาวมานิดนึงครับท่านผู้ชมครับอยู่อยู่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับอ่าแถวแถวนี้ก็จะเป็นธรรมชาติแล้วก็น่าเที่ยวครับ
ทางไปทางไปวัดป่าเขาพนมดงรัก
ใช่แล้วก็ทางไปวัดหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาครับท่านผู้ชมคือใช้ใช้เส้นทางนี้ได้เลยครับสะดวก
ได้แล้ว ทางกับเปรี้ยวๆนะครับแต่ถามมาผมขอแนะนำให้มาช่วงเวลากลางวันนะครับเด้อเพราะว่าถ้าคนบ่ชินเส้นทางโอ้ยหกศูนย์หนึ่ง
อ้าวเลขเดียวกันกับใบร้อยพี่เมฆเมื่อกี้เก้าหนึ่งศูนย์
บ่
นี่กลับมาอยู่นี่
อย่าเห็นหลายโตเสียมันสิเป็นหลายโตเลย
แต่มันสั่นเลยท่านผู้ชมเลยบ่ค่อยเห็นปานใด
เออ นี่ยังนี่ยังผู้หมวดเออหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง พอจะตัวเดียวนะ
หกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
รถมันสั่นเฮาสิถ่ายไอ้แบ่งแบ่งร้อยตัวเลขแบ่งร้อยให้ท่านผู้ชมเบิ่งมันก็ มันก็ถ่ายบ่ชัดนะ มันบ่สะดวกปานใด
เออบอกว่านจบ ถ้าผู้ใดบ่เคยบ่เคยมาแล้วก็บ่ชินเส้นทางแนะนำให้อยากมาตอนกลางวันครับ
กลางวัน
เพราะว่าทางแถวนี้มันก็ทางโค้งหลายแล้วก็ค่อนข้างที่อยู่บนภูเขาอันตรายก็สูง อืม ครับถ้าครับบ่ชินทางนี่แป๊บเดียวครับอาจจะลงข้างทางก็ได้
เลยโค้ง
อืมบ่แน่แล้วขณะเคยอีสานใต้ขี่รถมาส่งอาหารทะเลซุมื้อยังก็ยังกลับสายอยู่
ครับ
บ่แม่นตกข้างทางเลยครับแวะถามเลข ก็จะหอนเฮือน
แม่น
โอ้ยเมียจมว่าแสนไปเฮ็ดหยังอยู่เท้าข้าไปถามเลขแม่ใหญ่แม่ป้าอยู่เพิ่นฝันดีเนาะ
แม่น
เออ
แต่พอถามก็เดี๋ยวท่านผู้ชมสิบ่มีแนวทาง
เออคำว่าเขยอีสานใต้มื้อนี้เลขหยังว่าซั่นโอ้ได้หลายแฮงครับว่าซั่น
อืม
ซื้อตามไปได้บ่ นะครับ
เฮาก็ถือว่า มามื้อนี้นี่ถือว่าเฮาโชคดีเด้นี่มีโชคมีลาภเด้เพราะว่ามาเจอพระธุดงค์นี่ผม
อืม
เพราะว่าปกติแล้วเฮาเคยเฮาเคยตอนนั้นเฮาเคยไอ้ ถวายถวายน้ำเด้เฮาเจอพระธุดงค์กับคำแก้วน่ะ
ถวายน้ำ
เออเฮาจอดรถเลยเฮา
แล้วก็พระฉี่ใส่รถเลขออกเก้าสี่
แม่น แม่น
อ๋อ
เลขออกเก้าสี่ตอน
ทะเบียนรถ
ตอนปีกายเนาะ
ไม่ได้ถามอะไรเลยหลวงพ่อชี้ใส่รถ
ชี้ใส่รถได้เลยเราบ่รับเงินคือกันเฮาไปซื้อ
ค่ะ
เอ็ม ร้อยน่ะมา
กับกับสปอนเซอร์ให้
อืมสิบ สิบ สิบกว่ารูป
โอ้ดีเนาะมื้อนี้มื้อนี้มีทั้งน้ำมีทั้งน้ำแดงเนาะถวายเรา
ใช่
แม่นดีนะที่ว่ามีของมี
ยังดีมีมีติดรถไปพร้อม
แล้วแล้วที่นี่ก็
น้ำอยู่หลังรถพอดี
หลวงพ่อเนาะองค์แรกเลยเนาะ
อืม
ที่อาวุโสสุดมันก็ตบตบหัวรถนะ
อืม
อืม
เมื่อกี้บอกเราตบหัวรถเฮาบ่
ไม่ตอนที่คำแก้วซื้อน่ะมันออกเลย
ตอนที่เลขออกอ่าเก้า
ปีที่แล้ว
ค่ะเก้าสี่อ่ะ
สี่ปีที่แล้วนะ
อืม
อืมออกตรงๆเลย
ตบหัวรถเลยก็เลยไปซื้อเก้าสี่ก็เลยออก
งวดนี้เราก็สี่รถเฮาเด้
อืม
ใช่
สิมาบ่ล่ะหกห้าเก้าห้านี่
หกห้า
ใช่
บ่แน่เด้อผม
หกห้า
ห้าเก้า
อืม
อ่า
เก้าห้ามันออกแล้ว
แล้วหาหกไงมัน
อืม
ห้าหกห้าเก้า
ออก
อืม
อืม
เราก็สี่อยู่เราก็สี่
ห้าหกห้าเก้า
เราเราบ่ฮู้บ่เข้าใจความหมายแล้วนะแต่เราก็สี่สี่สี่ผ่านแล้วผ่านแล้วมา
แมนหลอกคำเกี่ยวกับก็สี่ใส่เลยตบใส่เลยเนาะ
อืมแม่น
อืม
อันนี้ก็เลยให้อีกตัวหนึ่งค่ะหกห้าเก้าห้า
เออ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าห้าเก้ากับหกห้า
เออใส่ใส่เลย
ห้าห้าหกกับห้าเก้า
ห้าหกห้าหกนี่แหละครบห้าหก
ใช่
อืม
กับห้าเก้าเนี่ย
ห้าหกกับห้าเก้า
อืม เอาทะเบียนรถนำเนาะ
ไอ้ห้าเก้าเลขคำแก้วนะคะให้ไปแล้วแต่ต้นงวดค่ะ
อืม
เฮ้ยศูนย์ห้าเก้าเนาะ
อืม
เลขคำแก้ว เลขคำแก้วมีศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้ากับ
แมนศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์สามหกกับ
ใช่
อืมแม่น
ศูนย์สามเก้าตัวเก่า
ใช่
อืมโอเคครับผมจะได้เลขงวดนี้นะครับเนาะกับพระธุดงค์เมื่อกี้ครับเผื่อเราจะมาให้โชคครับ
ค่ะ เอา
หลักๆหลักๆเด้อเนาะผมสิขอบอกว่าตัวเดียวเลยคือหกแปด
แปด
แต่ส่วนกราฟนั่นก็คืออาจจะเป็นแปดเก้าหรือหกเก้าและการเลขทะเบียนรถผมครับห้าหกหรือห้าเก้า
อืม
ประมาณนี้ครับก็ลองพิจารณาครับแต่ไม่เคยเจอพระธุดงค์สักครั้งครับงวดนี้บ่แน่ครับสิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่เพื่อเราจะให้โชว์นะครับเนาะให้ทุกคนมันๆครับซื้อเลขเจ้าได้ก็ขอให้ถือลอตเตอรี่แล้ววันที่
ที่หนึ่งที่หนึ่งไปเลยให้ท่านผู้ชมถึงรางวัลที่หนึ่ง
เออ ที่หนึ่งครับผมให้คิดอยู่เพื่อเราบ่ได้ซื้อเลข ซื้อเลขตัวใดหาสี่สามสองหนึ่งเนี่ยให้ถึงทุกโต๊ะครับสาธุสาธุสาธุมีโชคกันทุกคนครับผมสำหรับที่นี่ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บครับ มัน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 ขอบคุณครับ
แห้งโซกะลายโต